สวัสดีครับคำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน หรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมาก เพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้องมีความรู้ก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนครับ วันนี้ผมโค้ชเจนะครับมาสอนเทคนิคเทรดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเทคนิคเทรดวันนี้นะครับมาสอนวิธีการเทรดนะครับด้วย indicator นะอ่า indicator ที่ผมจะมาแชร์เนี่ยนะครับจะเป็น indicator ที่ใช้ในการดูนะครับเทคนิคนะครับเรื่องของการเทรดนะครับนะโดยเพื่อนๆเข้ามาที่ Trading View กันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับนะอันดับที่สองนะครับเพื่อนๆกดเพิ่ม indicator นะครับนะครับพิมพ์ค้นหานะพิมพ์คำว่า นะครับ SMC นะครับแบบนี้เลยนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะทีนี้เทคนิคที่เราจะเทรดนะครับด้วย SMC เนี่ย ผมจะบอกอย่างนี้นะครับเวลาเราเทรดนะ SMC เพิ่ม indicator เข้ามาเนี่ยนะครับเราดูแบบนี้นะครับลักษณะของการเข้าเทรดเนี่ยให้ดูเรื่องของสัญญาณการเปลี่ยนแนวโน้มก่อนนะสัญญาณเปลี่ยนแนวโน้มที่หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆต้องสังเกตเลยก็คือสัญญาณนะครับ change of character นะครับหรือสัญญาณเปลี่ยนเทรนอ่านะครับเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับต้องเกิด C H O C H แบบนี้สีเขียวเห็นไหม อ่า C H O C H สีเขียวเรียกว่า change of character นะครับเอาง่ายคือเป็นสัญญาณเปลี่ยนเทรนนั่นแหละนะครับแบบนี้อ่าสีเขียวนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้ใช้ตัวยืนยันนะครับอย่างเช่น อาร์ เอส ไอ ด้วยอ่าหรือ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ได้นะแต่ในนี้ในที่นี้เนี่ยผมขอ สอนเป็น อาร์ เอส ไอ นะครับนะเพราะว่าจะได้เห็นโมเมนตัมของกราฟชัดเจนนะครับนะ นะครับ เอช หนึ่ง นะฮะมี C H O C H หรือว่า Change of Character นะสำหรับเพื่อนๆที่เทรดอาจจะใช้ time frame สิบห้า นาทีหรือว่า สามสิบ นาทีก็ได้สำหรับ day trade นะนะครับถ้า หนึ่ง ชั่วโมงอาจจะนานไปกว่าจะเกิดสัญญาณนะครับถ้าเกิดว่า day trade เนี่ยใช้ สิบห้า นาทีก็จะ work กว่านะครับนะอ่า นะครับ C H O C H หรือ Change of Character นะครับนะตรงนี้เป็นสัญญาณเปลี่ยนแนวโน้มนะอ่า นะครับแล้ว stop loss ตั้งยังไงนะครับนะ stop loss เนี่ยเพื่อนๆสามารถตั้งนะครับต่ำกว่า low หรือว่าตามกรอบที่เพื่อนๆรับความเสี่ยงได้ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆ buy ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่า อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือ ห้าสิบ อันนี้เราเรียกว่าสัญญาณยืนยัน นะครับ stop loss เนี่ยอาจจะใช้ต่ำกว่า low ก่อนหน้าก็ได้นะครับนะหรือตามกรอบที่เพื่อนๆนะครับรับความเสี่ยงหรือว่าวิเคราะห์ได้นะครับนะโดยแล้ว take profit ล่ะเก็บยังไงนะครับ take profit เนี่ยอาจจะใช้วิธีการดูนะครับแนวต้านก็ได้นะแนวต้านก็ได้หรือนะครับแนว supply ก็ได้นะครับนะเก็บ take profit ตามกรอบ supply นะครับแล้วก็กรอบแนวต้านแบบนี้ก็ได้นะครับนะนะ ตามที่เพื่อนๆ โดยใช้วิธีการ trailing stop ล็อกกำไรไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้คือสัญญาณ buy ที่หนึ่งนะ อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือ ห้าสิบ นะครับมีสัญญาณ change of character เห็นไหมครับสีเขียวๆอย่างเงี้ย นะครับนะอ่าแล้ว ถ้าเราจะ buy ต่อล่ะถ้าเราไม่ได้ไม้ buy ที่เป็นแบบต้นน้ำแบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไง นะครับสำหรับเรื่องของการเทรดนะครับตามกรอบไปต่อของกราฟเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆนะครับดูนะถ้าเกิดสัญญาณ บี โอ เอส ขึ้นอ่านะครับ บี โอ เอส นะครับอันเนี้ยก็คือสัญญาณการ break high นะครับนะ break of structure นะครับอันเนี้ยนะครับนะความหมายของเขานะ บี โอ เอส เนี่ยก็คือ break of structure นะครับโดยเราอาจจะ buy เมื่อมีสัญญาณ บี โอ เอส เกิดขึ้นนะถ้าเป็น สามสิบ นาทีเนี่ยอาจจะให้สัญญาณที่ช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องไปดูกรอบ เอ็ม สิบห้า นะในการ day trade อ่าอย่างเงี้ยนะครับซูมเข้ามาเลยเพื่อนๆจะเห็นว่ามี บี โอ เอส เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับตรงนี้ก็จะเหมาะกับการ day trade โดยนะฮะ หาจังหวะเทรดได้ตลอดทั้งวันนะครับนะอาจจะใช้เทรดคริปโตเคอเรนซีหรือว่าใช้เทรด นะครับ forex ทองคำคู่เงินก็ได้นะคำว่า บี โอ เอส ก็คือ break of structure นะครับต้องรอปิดแท่งก่อนนะ นะครับต้องรอปิดแท่งแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมแท่งนี้ก็คือแท่งที่ break of structure นะครับมีราคาปิดที่สูงกว่าแนวราคาปิดก่อนหน้าเห็นไหมครับนี่คือแนวราคาปิดก่อนหน้านะ อ่ามันตรงนี้ก็ถือว่ามีการเบรกเกิดขึ้นคำว่า break of structure เนี่ยก็คือลักษณะของการนะครับปิดแท่งที่ทำราคาที่สูงกว่าแนวราคา sideway ก่อนหน้าเห็นไหมครับอ่าอันนี้เป็นสัญญาณการไปต่อของกราฟเพราะฉะนั้นเราก็จะวางแผน buy ตามเลยนะครับนะโดย เอส แอล เนี่ยก็จะต่ำกว่าราคา low นะครับนะ take profit ที่แนวต้านก็ได้นะครับนะแบบนี้หรืออาจจะใช้การคำนวณ อาร์ อาร์ นะครับเช่นเพื่อนๆอาจจะมีนะครับระยะ เอส แอล นะครับประมาณ ห้าร้อย จุดใช่ไหมเพื่อนๆก็อาจจะตั้งนะครับ ที พี ประมาณ พัน จุดแบบนี้ ก็ได้นะครับโดยใช้วิธีการเลื่อน trailing stop นะครับล็อกกำไรตามไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเทรดนะครับ นะครับ change of character นะครับจาก sell เป็น buy แล้วก็ บี โอ เอส ก็คือการไปต่อของกราฟอ่าแล้วถ้าเจอ บี โอ เอส อีกล่ะทำยังไง <laughs> นะครับเจอ บี โอ เอส อีกอาจจะหาจังหวะเติมไม้ได้นะครับ นะครับทางนี้แท่ง บี โอ เอส เนี่ยอาจจะหาจังหวะนะครับเติมไม้ได้ stop loss ตรงไหนครับ เอส แอล ก็ต่ำกว่า low เห็นไหมครับอ่า ที พี ล่ะอาจจะใช้การคำนวณ อาร์ อาร์ นะ เอส แอล สามร้อย จุดใช่ไหมเพื่อนๆก็อาจจะ ที พี หกร้อย จุด อย่างเงี้ย นะครับก็ได้อ่าแล้วถ้าเจอ บี โอ เอส อีกแล้ว บี โอ เอส อีกก็หาจังหวะ buy ตามได้อีกเหมือนกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะ แล้ววิธีการ sell ล่ะครับ วิธีการ sell นะครับ เข้า sell เมื่อมีสัญญาณ change of character นะครับ เหมือนกันนะครับ เอ็ม สิบห้า นะสัญญาณจะเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะนะครับ ก็วางไม้ sell เลยนะครับ เกิด change of character นะครับ ปิดแท่งต่ำลงนะครับ วางไม้ sell เอส แอล เหนือ high นะครับ แบบนี้ อ่า เอส แอล อาจจะประมาณสัก ห้าร้อย จุดใช่ไหมเพื่อนก็ ที พี ลงไป พัน จุด อาร์ หนึ่งต่อสอง หรือให้มากกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง หน่อยก็ได้นะครับนะแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าทีนี้แล้ววิธีการเทรดตามจังหวะไปต่อของเทรนขาลงล่ะ เหมือนกันครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะนะครับ มี change of character นะครับ มี บี โอ เอส sell เนี่ยเพื่อนๆก็ sell ตามได้โดย นะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะ นี่เห็นไหมครับ นะ สังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ มีลักษณะของ change of character เห็นไหมครับ ปิดแท่งต่ำลงอ่าเราก็วางแผน sell ใช่ไหม เอส แอล เหนือ high นะครับอ่าแล้วก็นำมาคำนวณ อาร์ อาร์ นะ เพื่อนๆก็ เอส แอล ประมาณ สามร้อย ห้าร้อย จุดนะครับ ที พี ก็ประมาณ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน จุดนะครับ เลื่อน เอส แอล ตามแบบนี้ แล้วถ้าเจอจังหวะ บี โอ เอส ล่ะครับ บี โอ เอส หรือ Break of Structure ก็คือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ากราฟเนี่ยจะไปต่อแล้วนะนะครับ เพื่อนๆก็วางแผน sell นะครับ อีกหนึ่งไม้ครับ เอส แอล เหนือ High ครับอ่าตามลงไปนะครับนะเจอ บี โอ เอส อีก อ่า เอส แอล เหนือ High ตามลงไปอีกนะครับ ในที่นี้อย่าลืมสิ่งสิ่งสำคัญเลยก็คือการดู อาร์ เอส ไอ ครับอ่าการดู อาร์ เอส ไอ หรือ Sto ก็ได้นะครับ เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะอ่านะครับ แล้วก็อาจจะใช้ Trend Line ประกอบด้วยก็จะดีนะอ่านะครับ วิธีการก็คือถ้าเกิดเบรกนะครับ Change of Character แบบนี้เพื่อนๆดู อาร์ เอส ไอ ประกอบทุกครั้งว่า อาร์ เอส ไอ อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ หรือยังนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เบรกลงมานะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ sell ตามได้อ่านะครับ เอส แอล เหนือ High ก่อนหน้านะครับอ่าถือว่ายืนยันนะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ เกิดจังหวะ บี โอ เอส อีก นะครับ ก็คือ Break of Structure เนี่ย นี่คือสัญญาณยืนยันว่า อะไรครับ กราฟกำลังจะไปต่อ เพื่อนๆก็ เอส แอล เหนือ High แบบนี้ แล้วก็ sell ตามลงไปนะครับ เพราะ อาร์ เอส ไอ ก็ยังอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการเทรดนะครับ ตาม เอส เอ็ม ซี นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังวิเคราะห์ เอส เอ็ม ซี ไม่เป็นนะครับนะครับ จริงๆ กลยุทธ์การเทรดแบบ เอส เอ็ม ซี เนี่ยนะครับ ก็คือการเทรดแบบ breakout นะครับนะ เพียงแต่ว่าการเทรดแบบ เอส เอ็ม ซี เนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ การยืนยันนะครับดูโซนนะครับนะซึ่งก็แตกย่อยมาจากเรื่องของการเทรดจากตัว Demand Supply ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลักษณะของการเกิด Change of Character เนี่ยเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่ามักจะเกิดในโซนที่เป็นคล้ายๆนะครับโซน Demand Supply นะครับเป็นการ break out แนวราคา High กับ Low นั่นเองนะครับนะนี่เลยนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ SMC นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอ่ะผมลืมบอกอีกตัวหนึ่งนะครับคำว่า อี คิว แอล กับ อี คิว เอช คืออะไรนะครับคำว่า อี คิว แอล กับ อี คิว เอช เพื่อนๆเห็นไหมครับนะเหมือนรีบสอนรีบไปใช่ไหม <laughs> นะครับ อี คิว แอล กับ อี คิว เอช เนี่ยความหมายก็คืออะไรครับนะครับ equal low นะครับกับ equal high เนี่ยคืออะไรนะครับ อี คิว แอล ก่อนละกันเนาะ อี คิว แอล เนี่ยก็คือลักษณะของการที่กราฟเนี่ยนะครับมีกรอบ sideway เห็นไหมครับนี่แนวราคาเขา sideway ตรงนี้กรอบเขามีลักษณะของการ break low นะครับหรือการเกิด stop loss hunt นะครับนะเหวี่ยงลงมา เอส แอล นะครับนะตรงนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นสัญญาณที่นะครับกำลังบอกว่าตอนนี้เนี่ยมี stop loss hunt เกิดขึ้นนะครับหมายความว่าอาจจะมีจังหวะของการกลับตัวเกิดขึ้นนั่นเองให้รอดูว่าจะมี change of character ใน เอ็ม สิบห้า ไหมนะครับส่วนคำว่า อี คิว เอช นะฮะ อี คิว เอช เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ อี คิว เอช เนี่ยก็คล้ายๆกันก็คือเป็นลักษณะของกราฟที่นะครับมีการ stop loss hunt ไม้อะไรครับไม้ sell นะครับอ่า อี คิว เอช ก็คือ stop loss hunt ไม้ sell นั่นเองนะครับสังเกตนะจะเห็นว่ามีลักษณะของการ sideway บริเวณนี้อ่านะครับหลายคน sell ตรงนี้ใช่ไหมครับกราฟเนี่ยเหวี่ยงขึ้นมาอ่านะครับแล้วก็มีลักษณะการทำราคา high นะครับหรือว่าราคาปิดที่สูงกว่าราคาปิดก่อนหน้าแต่นะครับท้ายที่สุดเนี่ยมีการทำราคาปิดลงมาในกรอบเดิมเพื่อนๆเห็นไหมครับอ่าตรงนี้มีการทำราคาปิดลงมาในกรอบเดิมก็คือกรอบ sideway เห็นไหมนะตรงนี้คือจุดที่เป็น stop loss hunt นะครับอ่าเดี๋ยวขอลบออกก่อนอ่านี่คือกรอบของเขาเห็นไหมครับตรงนี้คือ stop loss hunt หรือเหวี่ยงขึ้นมา เอส แอล เห็นไหมครับท้ายที่สุดเนี่ยก็กลับมาเหวี่ยงในกรอบเดิมนะครับตรงนี้เรียกว่า อี คิว เอช หรือนะครับถ้าในความหมายก็คือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ากราฟเนี่ยกำลังจะกลับตัวนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอครับ change of character อ่าให้คิดไว้เลยว่านะครับอาจจะมีจังหวะของการเปลี่ยนแนวโน้มหรือมี change of character เกิดขึ้นอันนี้เรียกว่าสัญญาณเปลี่ยนเทรนนะครับหรือว่าเปลี่ยนแนวโน้มถ้าจะช่วยยืนยันให้ดีนะครับมี อี คิว เอช หรือ อี คิว low เกิดขึ้นแล้วมี change of character อย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการกลับตัวลงที่ค่อนข้างนะครับแม่นยำค่อนข้างแบบทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะเพราะว่ามี อี คิว เอช เกิดขึ้นหรือว่ามี stop loss hunt เกิดขึ้นก่อนนั่นเองอ่านะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูนะถ้าจะให้ดีมี อี คิว เอช เกิดขึ้นก่อนแล้วมี change of character นะครับสีแดง แบบนี้มี อี คิว เอช สีแดงข้างบนแบบนี้นะครับก็คือกราฟเนี่ยได้เคลียร์ไม้ sell ไปบางบางส่วนแล้วนั่นเองนะครับก่อนที่จะเบรกลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจนเลยก็คืออาจจะมีการปรับตัวลง ตรงนี้อาจจะใช้ขนาด position ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับอ่าเห็นไหมครับ ส่วนสัญญาณ buy ตรงนี้ อี คิว แอล นะครับ อี คิว แอล ก็คือสัญญาณ buy ที่มีการลงมา stop loss นะครับไม้ buy บางส่วนแล้วอ่าเห็นไหมครับ นี่คือกรอบ sideway ของเขานะครับนะ นี่กรอบ sideway เห็นไหมอ่านะครับ ตัวกราฟเนี่ยทำราคา low นะครับ ต่ำกว่าแนวราคา low นะครับ เพื่อเคลียร์ไม้ buy บางส่วนเห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะรอตอนนี้ในกรอบก็คือรอ change of character นะครับ ก็คือการทำราคา high ที่เหนือราคา high ก่อนหน้า แล้วเราก็อาจจะ buy ขึ้นไปด้วยขนาด position ที่ใหญ่ขึ้น เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นการเคลียร์ไม้ buy แล้ว เพราะฉะนั้นรอบต่อไปถ้าเกิด change of character ก็จะทำให้ไม้ buy เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับรุนแรงมากกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้รอดูความชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเทรดนะครับ อย่าลืมยืนยันจากตัว อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับ ถ้ามี อี คิว แอล อี คิว เอช เกิดขึ้น ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในเรื่องของการเทรดแล้วก็หรือว่าการเปิดไม้ได้ด้วยนะครับอ่าสิ่งที่เราต้องรอตอนนี้สำหรับแผน buy ก็คืออะไรครับ หนึ่ง อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือโซน ห้าสิบ นะครับ สอง ก็คือนะครับเกิด change of character นะครับนะ ตรงนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในเรื่องของการเปิดไม้นะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับ ถ้าเกิด change of character เฉยๆ buy ได้ไหม อาร์ เอส ไอ ยืน ห้าสิบ buy ได้นะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเกิด change of character อาร์ เอส ไอ อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ sell ได้ไหม sell ได้อ่าแต่นะครับถ้ามี อี คิว เอช ด้านบนด้วยจะดีมาก <laughs> นะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะฮะเพื่อนๆสังเกตนะจังหวะที่เกิด อี คิว เอช หรือว่า อี คิว แอล เนี่ยกราฟมักจะยกตัวแรงนะฮะอ่าเพราะนั้นตรงนี้นะครับดูจังหวะให้ดีนะ ถ้ามีการเคลียร์นะครับ buyer หรือว่า seller เมื่อไหร่เนี่ยอาจจะมีจังหวะของการเหวี่ยงแรงให้เห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเทรดด้วย SMC เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่ารายใหญ่เขาทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้รายใหญ่เคลียร์อะไรครับ เคลียร์ไม้ sell เห็นไหมครับนะอ่าเกิด อี คิว เอช เกิดขึ้นนี่นะครับอันนี้คือการเทรดแบบกลยุทธ์แบบตามรายใหญ่นะครับนะอ่าแล้วตอนนี้ล่ะครับเขาเคลียร์ไม้อะไรครับเคลียร์ไม้ buy ครับนั้นสิ่งที่เราต้องต้องรอก็คือ อาร์ เอส ไอ ยืน ห้าสิบ เกิด change of character แล้วค่อย buy นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเทรดแบบ SMC ที่ผมมาอธิบายนะครับให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น แล้วก็นะครับใส่เรื่องของการเทรดแล้วก็การยืนยันแนวโน้มให้เพื่อนๆด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ วันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้เกร็ดความรู้ไปนะครับนำไปใช้นะครับในการเทรดของตัวเอง อยากให้ทุกคนเนี่ยเทรดเป็นแล้วแล้วก็อยู่รอดได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับนะผมก็เจคนเจนต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปความรู้แบบนี้คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ